Playboy จริงๆนะครับเขาจะไม่ทำแบบนี้นะครับเรียกว่า Playboy ไม่รู้ภาษาแม่งเก่าไปไหมนะครับเอาเป็นว่าผมเชื่อว่าผู้ชายที่สาวเยอะๆหลายๆคนนะครับลองไปถามดินะครับเคยศึกษาพวกทฤษฎีอะไรพวกนี้ไหมนะครับวันแรกที่ผมรู้อะแล้วผมมาทำช่องอะผมถามคนรอบข้างนะครับคือแม่งบอกไม่มีใครรู้จักสักคนนะครับผมคลิปนี้เนี่ยผมแค่อยากจะมาเล่าให้ฟังนะครับจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะจากใจนะครับและจากคนรอบข้างผมนะครับที่ผมมองว่าเฮ้ยไอเนี้ยแม่งเทพในการหาสาวอะนะครับผมแม่งยังแบบไม่รู้อะไรพวกนี้เลยนะครับผมนั่นคืออย่างแรกเลยนะที่เสียเวลานะครับคือหาแต่ทฤษฎีนะครับแต่ไม่เคยลองนะครับผมการที่รู้ทฤษฎีเนี่ยถามว่าดีไหมนะครับผมให้แค่ไม่ถึง 10-20% นะครับถามว่าทำไมมันน้อยนะครับเพราะทฤษฎีเอาจริงส่วนมากครับที่ว่ามันเป็นทฤษฎีมานะครับฝรั่งทำนะครับและคุณมั่นใจขนาดไหนนะครับผมว่าเขาทำกันเป็นหมื่นคนจริงๆนะครับและด้วยความที่ต่างเชื้อชาติต่างวัฒนธรรมนะครับผมที่เขาพิสูจน์มาเนี่ยจะใช้ได้กับคนไทยครับกี่คนนะครับแล้วถ้าในทฤษฎีที่ว่าเนี่ยจะสุ่มเจอคนแต่ละแบบกี่ประเภทนะครับหลากหลายไหมนะครับถึงเอามาสรุปได้นะครับมันปัจจัยเยอะแยะมากมายเลยนะครับเพราะอย่างนั้นเนี่ยนะครับถ้าเรามัวแต่เป็นหนอนหนังสือหาแต่ความรู้ไม่ลงมือทำแม่งไม่ช่วยอะไรเลยนะครับผมเพลย์บอยจริงๆอ่ะไม่ต้องมานั่งศึกษาทฤษฎีพวกนี้หรอกนะครับเขาลงมือทำนะครับถ้าได้ก็ลาภนะครับผมไม่ได้ก็ไม่ต้องมานั่งเศร้าไม่ต้องมานั่งเสีย self นะครับเพียงแค่หาคนใหม่นะครับหาวิธีใหม่แค่นั้นเองนะครับต่อให้เพย์บอยคนนั้นเนี่ยจะหล่อรวย perfect ขนาดไหนไม่มีทางจีบสาวติด 99% นะครับคุณจำไว้เลยนะครับอยู่ที่เขาจะกล้าบอกคุณถึงความ fail ตรงนั้นแค่ไหนมากกว่านะครับถ้าเอาตามความคิดผมนะจากประสบการณ์นะครับถ้าคุณอยากจีบสาวเก่งนะครับอันนี้คุณต้องกล้านะครับแล้วทำมันบ่อยๆนะครับคุณก็จะเริ่มพิ้วขึ้นเรื่อยๆนะครับถ้าคุณอยากจีบสาวติดอยากให้สาวเลือกคุณคุณแค่ประเมินตัวเองว่าคุณมีอะไรให้โชว์ด้านไหนนะครับแล้วเอาตัวคุณไปอยู่ในที่ที่นั้นนะครับที่คิดว่ามีผู้หญิงที่ต้องการสิ่งที่คุณโชว์ด้านนั้นเนี่ยได้นะครับถ้าคุณอยากเป็น Playboy ตังต้องมีนะครับไม่มีมึงอย่าเอาตังที่ไหนไปเปิดโรงแรมนะครับเอาที่ไหนไปกินข้าวกับผู้หญิงถูกป่ะนะครับแต่ถ้านะครับความนะครับถ้าตังไม่มีเราเจ้าชู้เราเป็นได้ไหมนะครับมันก็ได้ถ้าคุณรู้จักการวางตัวในการหาสาวเลือกเป้าหมายให้เป็นนะครับเหมือนที่สาวๆเลือกเสียลงพุงพุ้ยทั้งหลายนะครับผมเขาก็ไม่ได้มีเสียคนเดียวถูกป่ะก็มีหลายคนได้เหมือนกันนะครับเห็นว่ามันต่างอะไรก็ไม่ต่างถูกป่ะอย่างผมเนี่ยสมัยก่อนโน่นนะครับที่เวลาจะเล่นเน็ตเนี่ยจะมีเสียง อ่ะใครจำได้นะครับเราคือเพื่อนยุคเดียวกันเนอะนะครับถามว่าจะไปศึกษาเรื่องจีบหญิงพวกนี้จากไหนมันไม่มีนะครับสมัยก่อนทำได้แค่หลังเลิกเรียนอ่ะชวนเพื่อนไปเล่นตามห้างอ่ะแล้วขอเบอร์สาวไปทั่วนะครับครั้งแรกๆเชื่อดิใจเต้นกันชิบหายอ่ะเดินตามบางทีจนเขาขึ้นรถเมล์กลับบ้านไปกูยังแบบเชี่ยเสียดายว่ะนะครับหรือโดนเดินหนีนะครับเราอยู่มัธยมไปขอเบอร์มหาลัยโดนพูดใส่ว่าพี่รุ่นไหนละน้องนะครับแม่งเป็นคำจำฝังหัวกูเลยคำนี้นะครับผมแต่ถามว่ารู้สึกเฟลไหมรู้สึกแย่กับตัวเองไหมนะครับผมคือไม่มีเลยนะครับผมเพราะถ้าเกิดสมมุติว่ามันมีมันก็จะกลายเป็นปมถูกป่ะนะครับและไอ้ปมเนี่ยมันจะทำให้คุณไม่กล้าเพราะฉะนั้นคุณจะต้องทำตรงเนี้ยให้ได้นะครับคือจะบอกไงดีวะนะครับผมน่าจะมาด้วยแรงผลักดันของผมแบบเฮ้ยกูต้องกล้าเรื่องเนี้ยนะครับเพราะเพื่อนในกลุ่มเนี่ยแม่งไม่กล้ากันนะครับเปิดมาสมุดจดท้ายเล่มอะนะครับสมุดเรียนนะครับคือกูมีแต่เบอร์สาวอะตามด้วยชื่อโรงเรียนอะนะครับหนักหน่อยแล้วแบบเริ่มจำไม่ได้เนี่ยสมัยนั้นมี PCT นะครับผมมันโทรฟรีโทรครั้งละ3บาทเนี่ยนะครับผมกูไล่โทรจนแบบ แต่ละคนวางอะนะครับต้องลงท้ายหลังด้วยว่าแบบเอ้ยคนนี้กูคุยเรื่องแบบ 20-30 บวกหรือยังนะครับถ้าคนไหนคุยแล้วคุยต่อทำเครื่องหมายไว้คนไหนคุยแล้วเขาไม่จอยไม่ชอบกับเราเนี่ยก็คาดออกนะครับเนี่ยแม่งกูทำถึงขนาดนั้นเลยนะครับและพอคุณได้คุยเยอะๆครับไอ้ความอายความขี้ขลาดเนี่ยที่ใจเต้นแรงๆตอนแรกนะครับมันจะกลายเป็นปกตินะครับจากที่เวลาเข้าไปหาแบบเฮ้ยทักผู้หญิงยังไงหรือถ้าผู้หญิงเดินหนีทำยังไงนะครับจะต่อไหมนะครับหรืออาการต่างๆนานาเราจะแบบเอ้ยก็โอเคอ่ะกูก็เคยเจอมาบ่อยแล้วมันก็ประมาณนี้แค่นั้นเลยนะครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่ผมพูดมาเนี่ยผมถามแค่ว่าทฤษฎีนะครับให้สิ่งพวกนี้ได้ไหมนะครับสมมุติว่าคุณไปเรียนทฤษฎีแบบSMV แล้วกันนะครับที่มันแพร่หลายนะคุณท่องแม่นจนขึ้นใจนะครับ SMV คุณเต็มแม็กทุกด้านนะครับผมผู้หญิงเข้าหาแต่ถ้าคุณไม่เคยมีแฟนมานะครับผมแต่มีแค่ความพราวในตัวเองเนี่ยใน SMV เนี่ยแต่ถ้านะครับผมคุณเจอผู้หญิงพลิ้วแบบ1เทเลไบต์นะครับไม่ต้องร้อยเล่มเกวียนร้อยเล่มเกวียนแม่งน้อยไปสมัยเนี่ยกูเอา1เทเลยนะครับผมถามว่าทำยังไงนะครับมีข้อไหนที่ไอความพราวในทฤษฎีของคุณนะครับจะมาช่วยคุณได้ไหมถ้าเกิดคุณไม่มีประสบการณ์แล้วคุณมาเจอผู้หญิงประเภทแบบนี้นะครับกลับกันนะครับถ้านะครับคุณเริ่มจากประสบการณ์นะครับที่คุณสั่งสมมาครับแน่นอนเว้ยนะครับว่าต้องมีโดนหลอกนะครับต้องมีค่าควายค่าโง่นะครับผมก็มีนะครับแต่ถ้าเราเริ่มตั้งแต่เด็กๆครับตังยังไม่เยอะค่าโง่แม่งก็จะน้อยนะครับแต่ถ้าเรามาเริ่มตอนโต ค่าโง่มันก็จะเยอะหน่อยนะครับแค่นั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับเนอะคนที่จะมาลงคอร์สวันที่ 11 มกราเนี่ยนะครับคือผมอยากให้มั่นใจในตัวเองก่อนว่าเฮ้ยกูได้ความรู้จากประสบการณ์จริงๆของผมเนี่ยได้แนวทางแล้วนะครับแล้วอย่าลืมที่จะเอามันไปลองนะครับอย่าลืมที่จะพัฒนาด้วยนะครับเพราะมีหลายๆคนที่มาลงคอร์สเนี่ยผมเชื่อว่าแค่อยากรู้นะครับแต่ยังไม่ลงมือทำนะครับแต่ความต้องการจริงๆที่ผมอยากให้คนที่มาลงเนี่ยนะครับเฮ้ยเรียนแล้วลงมือทำมาปรึกษานะครับส่งรูปมาอวดงี้นะครับหรือปัญหาว่าแบบว่าเฮ้ยผมเจอแบบนี้แบบนี้มาต้องทำยังไงอะไรเงี้ย ถือว่าลงมือสำเร็จเห็นผลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับใครที่อยากเปลี่ยนแปลงตัวเองจริงๆในการหาสาววันที่ 11 มกรานะครับผมปีหน้านะครับถ้าว่างนะผมอยากสอนสดแบบเจอตัวมากกว่าออนไลน์นะครับผมมันได้อะไรมากกว่านะครับพาราเนี่ย7เท่านะครับบางคนบอกแพงคุณไปเที่ยวเนี่ยนะครับผู้หญิงอ่ะสองรอบหมดแล้วนะครับชีวิตคุณเท่าเดิมความรู้คุณเท่าเดิมสุดท้ายต้องไปซื้อนะครับเหมือนเดิมแต่ถ้าคุณมาเนี่ยเราพัฒนาตรงเนี้ยของคุณได้คุณจะหาสาว จัดได้แบบไม่ต้องซื้อไปทางชีวิตดีกว่าไหมนะครับประมาณนี้นะครับผมยังไงถ้าใครสนใจก็เข้ามาสอบถามกันได้เลยนะครับผมใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้ด้วยนะครับกลุ่ม Openchat กับ Official เขาเข้าได้ตามลิงก์หน้าโปรไฟล์เหมือนเดิมได้เลย